ประชุมกันต่อครับ กับเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับผม หน้างานขุด ลอกหนองขนาดใหญ่ครับ มวลดินอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น คิวครับตรงนี้ เราก็เพิ่งได้เริ่มทอยดิน เป็นวันที่สองครับ กับรถดัมป์พอเรามายังไม่ครบทีมครับมาเพิ่งมาแค่สามคันครับเนาะ นี่ฮะ น่าจะตามกันมาเรื่อยๆครับช่วงนี้ก็ ทำไปก่อนครับเนาะ มีแค่ไหนก็ทำไปก่อน ก็ดินจะติดกระบะนะครับแล้วก็เหนื่อยกันหน่อยครับผม ใส่กองนี้ไป คันนี้ไม่ต้องดันท้ายครับ แรงเหลือๆครับผม ไม่มีแรงไม่มีสิทธิ์ขึ้นเลยครับตรงนี้เนาะ แรงไม่ถึงนี่จบเลยครับ แต่ละคันในพละกำลังเหลือๆครับ ระยะทางไปกลับนี่น่าจะอยู่ที่ เกือบสามร้อยเมตรครับเนาะ มียากมีง่ายปกติครับเนาะอันนี้เริ่มไกลก็ ยากขึ้นมาหน่อย เพราะว่าเส้นทางก็จะน่วมนิดนึงครับเพราะว่าเป็นดินเหนียวเนาะ ดินเหนียวยังมีความชื้นอยู่ แต่ถ้ามันแห้งนี่มันไม่มีปัญหาแต่นี่มันจะเริ่มมีความชื้นยังมีความชื้นอยู่ครับแล้วก็ให้ ทำให้มันหนืดครับผมเนาะ นี่ฮะ มาแล้วผมกับเจ้าร็อกกี้คันนี้ฮะ สู้ตายครับทีมงานพวกเรา ที่มาช้าบางครั้งก็ต้องติดกระบะกับแซะกระบะไม่หยุดครับผมเนาะ อ้าว หลุดออกข้างครับ ไป ไม่ลื่นครับรอบนี้ พวกเราคันนี้อยู่นี่ก็ทำงานสองคันครับรถขุดแล้วก็อีกคันหนึ่งคูโบต้ายูห้าก็ช่วยทอยดินที่ เราขุดไว้ครั้งก่อนครับเนาะก็ทอยดินได้ไปเรื่อยๆครับทั้งวันฮะ ก็ได้ดินพอสมควรครับสมกับรถแล้วครับ หน้างานก็ได้ตาม เรื่องของรถครับเรื่องของประหยัด เชื้อเพลิงครับเพลิงก็หมดไปน้อยแล้วก็เรื่องของ อ่า หน้างานก็ไปไปตาม ขนาดของรถครับเนาะไม่ว่ากันครับได้เรื่อยๆเอาดีกว่าจอดไว้เฉยๆครับมีงานทำครับ เสียเวลาจอดยืนรอนานเงี้ยเนาะเนี่ยดูเสียเวลามากครับถ้าตักนี่ได้เป็นสามคันสี่คันแล้วฮะ แต่ช่วงเวลาครับแต่เป็นเรื่องปกติเราก็คุยไปงั้นนะครับเนาะเพราะว่ารถดำเรายังไม่ครบทีมครับ ถ้ามาครบทีมเมื่อไหร่ก็น่าจะ เร็วกว่านี้ครับน่าจะงานออกเยอะกว่านี้เนาะ ความคล่องตัวของหกล้อก็มีข้อดีครับ วิ่งเร็วรวดเร็วทันใจครับถ้าสิบล้อก็ ดีไปอย่างครับได้มวลดินที่ขึ้นไปเยอะครับ มา โอ้โหคันนี้ครับ ช่วงนี้ก็จะหารถร่วมยากนะครับเพราะว่าเป็นช่วงหน้างานครับเนาะ ช่วงนี้นี่หารถมาร่วมนี่ลำบากครับเพราะว่าทุกคนต่างทุกคนต่างมีงานกันแล้วครับ งานหน้างานที่เป็นงานงานของชาวบ้านหรือถมดินขุดดินสม พื้นที่ในหมู่บ้านนี่เยอะแยะมากมายครับเนาะทำแทบไม่ทันกันเนาะ นี่ฮะ เลยหารถมาวิ่งช่วยลำบากหน่อยครับแต่ก็ยังโชคดีครับได้ทีมงานนี้มาช่วยกันครับ ถือว่ายังโอเคอยู่ครับเนาะ ลุยๆด้วยกันไป อ๋อ คันนี้น่าจะใส่แค่สามตักก็เหลือๆแล้วครับ มีตักใหญ่ๆอย่างนี้ด้วยครับเนาะ เอาสัก โอ้ ไป อ่าดูรถกี่คันนึงครับค่อยจบคลิปกันครับ อ่ะ ไหวไหม ดูเจ้ามิตซูแคนเตอร์ครับไหวหรือเปล่าครับ เหยียบไปเลยครับผมเหยียบส่งไปเลย อ๋ออ๋อลุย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  อ๋ออ๋อไหวไหมไหวไหม โอ้โห โอ้โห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  อย่าหมดแรงนะฮะลุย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  โอ้โหโอ้โหผ่านครับ ยอดครับผมเนาะ น่าจะสักคนละสองสามเที่ยวก็พักเที่ยงแล้วครับ โอ้ อัดเต็มที่ครับคันนี้ โอ้โห ใส่ไม่ยั้งนะดูเนี่ย โอ้โห ไป ต้องดันหรือเปล่าครับไม่ครับคราวนี้ไม่มีฟรีเนาะ ไม่มีฟรีครับ สุดยอดครับแรงจริงๆครับเครื่องนิ่มมากครับเนาะไม่มีเสียงลงเสียงลั่นเลยครับ ถูกต้องตามกฎหมายดีมากเลยครับคันนี้ ไม่มีลงมีลั่นครับ อ่า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้เข้ามาแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับผมกับหน้างานขุด อ่า หนองครับหนองบ้านซาแร่ตำบลหนองกระทิง อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ทีมงานของพวกเราครับ เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ คลิปนี้ก็ จบที่ตรงนี้นะครับสวัสดีครับ